กลายเป็นดราม่าสำหรับการสอบ GAT-PAT เมื่อพยาบาลสาวคนหนึ่งโพสต์ว่าเธอถูกเชิญให้ออกจากห้องสอบโดยเจ้าหน้าที่ที่คุมสอบอ้างว่าข้าราชการสอบไม่ได้ครับ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งซึ่งเป็นพยาบาลนะครับโพสต์เล่าเรื่องราวขณะที่กำลังสอบเพื่อจะนำคะแนนไปยื่นที่มหาวิทยาลัยหลักสูตรผลิตบุคลากรเนื่องจากต้องใช้คะแนน GAT-PAT จากนั้นมีกรรมการประจำสนามสอบแจ้งว่าเป็นข้าราชการไม่สามารถสอบได้ทางผู้โพสต์ก็เลยอธิบายไปว่าเป็นพยาบาลมาสอบเพื่อจะเอาคะแนนไปยื่นเขาต้องใช้คะแนน ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่อีกชุดมาเชิญออกไปและแจ้งว่าโทรไปถามทางทปอแล้วยืนยันว่าคุณสมบัติไม่ผ่านเพราะข้าราชการสอบไม่ได้ ล่าสุดรองศาสตราจารย์ชาลีเจริญลาภนพรัตน์ผู้จัดการระบบสอบ ที แคส ปี หกห้า ยืนยันว่าพยาบาลคนนี้สามารถสอบได้หลังตรวจสอบแล้วพบว่าผู้สอบต้องการนำคะแนนไปสมัครเรียนหลักสูตรเพิ่มเติมพร้อมกับอธิบายว่าโดยปกติแล้วเจ้าหน้าที่คุมสอบต้องให้ผู้เข้าสอบทำข้อสอบให้เสร็จก่อน หากตรวจสอบพบว่ามีการทุจริตจริงก็จะไม่มีการประกาศผลคะแนนรองศาสตราจารย์ชาลีอ้างว่าแจ้งพยาบาลคนนี้ไปแล้วนะครับว่าสอบได้แต่เจ้าตัวเลือกที่จะไม่สอบต่อเพราะว่าเสียความรู้สึกครับ